พี่นั่งทำอะไรเนี่ย
วะ นั่งพักก่อน
ลูกค้าอยากเห็น New Shape อะรีวิวให้ดูหน่อย
New Shape อ่าอีกแล้ววะ อยากเห็น New Shape แบบไหนอะ แรงๆ คันนี้ก็อย่างนี้ดีกว่า ถ้าอยากแรงก็ต้องทำท่อกับผมด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่แรงมันจะไม่ได้สูตรนี่แต่ลูกค้าใส่ท่อกับทางร้านไปแล้วนะครับ ใส่ท่อกับทางร้านไปแล้วคราวนี้ลูกค้าเชฟคันนี้มา remap นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาเป็นแบบหกเกียร์นะครับทำกับเราถ้าวันนี้มา remap ก็จะได้ของแถมเป็นแผ่นอุด อี จี อาร์ นี่ หนึ่งคู่แผ่นหนา ท้ายรางโมเต็มนะครับ มามาลองดูกันดีกว่า สเต็ป New Shape หกเกียร์โปรแกรมแท้นะครับ ย้ำว่าถ้าทำกับทางร้านไปเป็นโปรแกรมแท้นะครับจูนฟรีตลอดชีพเลือกได้เลยจะเอาสเต็ปหนึ่ง สอง สามจัดให้หมดในราคาเท่าเดิมไม่มีบวกเพิ่ม มา ไปลองดู พลัง New Shape กันดีกว่านะครับ มาดูกัน เดี๋ยวต่อเกียร์ให้ดูจะๆเลยนะ ว่าความเร็วจะอยู่ที่เท่าไหร่
ต้องปิดไหม
มาดูกันวัยรุ่น ไม่แรงไม่คิดเงินนะครับ เกียร์หนึ่ง
สอง
เกียร์สอง
สาม
เกียร์สาม หนึ่งร้อยไปแล้วเกียร์สามหนึ่งร้อยไปแล้ว โอ้โหไอ้เฮ้ยรถเยอะอีก เอาไหมเอา
เกียร์สี่ได้เกียร์สี่อยู่
เกียร์สี่
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบเกียร์สี่ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเกียร์ห้า
เกียร์ห้า แม่เอ้ยข้างหน้าหมดทางโค้ง เอาไงวัยรุ่น ดูต่อไหม ถ้าดูต่ออย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน
แค่เกียร์สี่ก็ร้อยห้าสิบไปแล้ว
เกียร์สี่ร้อยห้าสิบไปแล้ว เดี๋ยววนกลับนะวัยรุ่นมาดูกันไหมว่า remap เพียวๆรถเดิมๆมีแค่ท่อใบเดียว มาดูกันนะครับวัยรุ่น มาเดี๋ยวถอยหลังก่อนเอาไหม
ไม่ตัดคลิปแล้วต่อไหมอ่ะ
เดี๋ยวขอ stop ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเอาใหม่ด้านหน้า